ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง Excellent Service Behavior เป็นการดำเนินการตามวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ M Modernize Workforce สู่การเป็นโรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาลในดวงใจ ให้แก่เจ้าหน้าที่และบุคลากรสังกัดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ ธนวัฒน์ วสีนนท์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ กล่าวรายงาน วิทยากรโดย ดรเนตรา เทวบัญชาชัย ที่ปรึกษาและฝึกอบรมด้านการจัดการทรัพยากรบุคคล อุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ กระทรวงอุตสาหกรรม ดำเนินการโดยศูนย์บริหารกลยุทธ์และพัฒนาบุคลากร ร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โดยการจัดเป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักบริการ วิชาการ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่